สวัสดีค่ะ โบตั๋นนะคะ
กินกิ๊กค่ะ
คุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่กำลังทุกข์ใจเรื่องลูกไม่ยอมทานผักผลไม้นะคะ ถ้าใช่นะคะ โบตั๋นขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้ปัญหาที่เด็กๆที่บ้านทานผักและผลไม้ไม่เพียงพอต่อวันเนี่ยหมดไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ โอไลฟ์ผงผักผลไม้ห้าสีนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหาปวดขมับของคุณแม่ เพราะว่าลูกไม่ยอมทานผักผลไม้นะคะ ด้วยรสองุ่นเปรี้ยวอมหวานอร่อยรสชาติอร่อยมากเลยอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ คือเด็กๆทุกคนนะคะ จะต้องชอบทานอย่างแน่นอนเลยค่ะ แต่ที่เลิศไปกว่านั้นนะคะ คือมันสะดวกนะคะ แล้วก็ยังประหยัดกว่าที่เราเนี่ยไปซื้อผักผลไม้หลายๆอย่างมาทานซะอีกค่ะ โดยในหนึ่งซองนะคะ จะประกอบด้วยแร่ธาตุไฟเบอร์ แล้วก็สารอาหารที่มีประโยชน์ที่เด็กๆควรจะได้รับจากผักผลไม้ต่อวันเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ อย่างกิ่งกิ้งนะคะ ตั้งแต่ทานโอไลฟ์ทุกวันนะคะ น้องเนี่ยจะตื่นขึ้นมาขับถ่ายเองทุกเช้านะคะ แล้วก็ไม่ค่อยป่วยแล้วอย่างน้ำเหลืองเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ จากการสังเกตเวลาน้องโดนยุงกัดเนี่ยแผลเนี่ยจะไม่เปื่อยเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็แผลก็จะแห้งเร็วด้วยค่ะคุณแม่นะคะสามารถสั่งซื้อ Olife นะคะ ได้จากเพจหลักบริษัทนะคะ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ เดี๋ยวโบตั๋นจะทิ้งช่องทางไว้ให้ที่ใต้โพสต์นี้นะคะ และก็อย่าลืมนะคะให้ลูกๆดื่ม Olife ทุกวันนะคะ เพื่อสุขภาพและพัฒนาการสมวัยสร้างได้ด้วยโภชนาการที่สมบูรณ์ค่ะสำหรับวันนี้โบตั๋นและก็กิ่งกิ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย